สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอเนลที่ว่าในเนื้อเรื่องหลังจากนี้อาจจะมีเหตุการณ์นะฮะที่เกี่ยวข้องกับการกลับมาของเอเนลแล้วการแก้แค้นของเขาก็เป็นได้ แต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มเนื้อหาก็ต้องขอเตือนไว้เช่นเคยนะว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์และการมโนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยเริ่มต้นมาแล้วก็ต้องมาดูกันก่อนเลยนะว่าตัวละครของเอเนลเนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆในเนื้อเรื่องช่วงแรกนะฮะแต่ว่าจู่ๆเอเนลนั้นก็เดินทางไปดวงจันทร์ซะงั้น มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องในตอนนี้ตัวละครของเอเนลเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นตัวละครที่ไม่มีบทบาทอยู่ในโลกมนุษย์ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะพูดแบบนั้นก็ตามตัวละครของเอเนลเนี่ยเขานั้นก็จะมีเรื่องราวต่อไปที่ดวงจันทร์ และแถมเรื่องราวที่ดวงจันทร์นั้นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าคิดนะว่าเนื้อเรื่องในอนาคตเนี่ยตัวละครของเอเนลนั้นจะได้กลับมาอีกครั้งหรือไม่ ซึ่งในเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้นั้นก็จะอยู่ที่ภาควาโนะ โดยภาควาโนะนั้นก็จะเป็นหนึ่งในภาคที่ปูไปสู่ภาคสงครามที่หลังจากที่ลูฟี่นั้นเจอวันพีซพวกเขาเนี่ยก็จะต้องทำการต่อสู้กับรัฐบาลโลก และการต่อสู้ในครั้งนั้นก็จะเป็นการต่อสู้ใหญ่ใหญ่ขนาดที่ว่าสามารถดึงโลกทั้งใบมาเกี่ยวข้อง และเมื่อในตอนนั้นลูฟี่นั้นเจอวันพีซนั่นก็หมายความว่าพวกเขาเนี่ย ก็ต้องรับรู้เรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับโลกใบนี้ไม่เว้นแม้แต่เรื่องราวหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าหรือแม้กระทั่งเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณ และถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องพวกนั้นนั้นถูกเปิดเผยออกมาเนี่ย นั่นก็หมายความว่าเรื่องราวที่ดวงจันทร์นั้นอาจจะได้มีการเปิดเผยมาด้วยก็ได้นะฮะ เพราะว่าภาพฝาผนังบนดวงจันทร์ที่เอเนลนั้นดูอยู่เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าคนในรูปนั้นนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงนะฮะกับคนมีปีกที่อยู่ที่สกายเปียเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้ก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องราวของอาณาจักรโบราณที่สูญสลายไปในอดีตก็เป็นได้ และเหตุผลที่เรื่องราวของอาณาจักรโบราณนั้นสูญสลายไปเนี่ย นั่นก็เพราะว่าในอดีตนั้นมียี่สิบกษัตริย์ที่ได้ทำการร่วมมือกันแล้วก็โค่นล้มอาณาจักรโบราณ และในปัจจุบันนี้ลูกหลานของยี่สิบกษัตริย์นั้นก็กลายเป็นเผ่ามังกรฟ้าใช่ไหมฮะ และการที่เนื้อเรื่องนั้นปูมาแบบนี้มันก็น่าสนใจนะว่า ในสมัยก่อนเรายี่สิบกษัตริย์เนี่ย เขานั้นได้แย่งชิงอะไรไปจากอาณาจักรโบราณหรือไม่ เพราะว่ามันก็จะมีหนึ่งเรื่องราวที่ค้างคาใจอยู่นั่นคือสมบัติลับที่แมรี่จัวที่โดฟามิงโก้นั้นพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ และตัวละครของเอเนลนั้นก็อยู่ที่สกายเปียมาตลอดและเขานั้นก็มีความฝันที่อยากจะไปดวงจันทร์ตลอดมา ซึ่งมันก็น่าสนใจนะว่าทำไมเอเนลเนี่ยถึงได้อยากเดินทางไปดวงจันทร์ขนาดนี้ และแถมในปัจจุบันนี้เอเนลนั้นก็สามารถทำได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าคิดขึ้นมานะว่าหลังจากนี้เนี่ยเอเนลนั้นมีแผนการแล้วว่าคิดจะทำอะไรต่อไปกันแน่ เพราะว่าจาก mini story ที่เรานั้นได้เห็นเนี่ย สิ่งที่เอเนลนั้นปลุกขึ้นมานั้นก็จะเป็นกองทัพหุ่นยนต์ตัวจิ๋วนะฮะแล้วก็สร้างอารยธรรมมากมาย ซึ่งถ้าเกิดว่าเอเนลนั้นศึกษาแล้วค้นพบว่าเขาเนี่ย เป็นลูกหลานของคนที่เคยอาศัยอยู่บนดวงจันทร์มาก่อนนะฮะ และถ้าเกิดว่าคนที่อยู่บนดวงจันทร์นั่นคืออาณาจักรโบราณเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ และถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงมันก็จะน่าสนใจเป็นอย่างมากนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอเนลนั้นรู้นะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงร้อยปีแห่งความว่างเปล่า และก็อาณาจักรโบราณได้ถูกทำลายโดยยี่สิบกษัตริย์ที่ได้กลายเป็นเผ่ามังกรฟ้าในปัจจุบันนี้ แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะว่า ในช่วงเวลานั้นเหล่ายี่สิบกษัตริย์เนี่ยพวกเขานั้นได้แย่งชิงอะไรไปจากอาณาจักรโบราณหรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะมีโอกาสสูงมากๆนะฮะที่เอเนลนั้นจะกลับมาอีกครั้งเพื่อทวงของสิ่งนั้นคืน และมันก็อาจจะเป็นชนวนที่ทำให้เอเนลเนี่ย ต้องต่อสู้กับรัฐบาลโลกหรือเผ่ามังกรฟ้าก็เป็นได้ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าตัวละครของเอเนลเนี่ย จู่ๆเนื้อเรื่องก็ให้ตัวละครตัวนี้นั้นไปดวงจันทร์ซึ่งถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องมันจบแค่นั้นเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้แปลกอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าที่ดวงจันทร์นั้นก็ได้มีเรื่องราวนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าในเนื้อเรื่องวันพีซในอนาคตเนี่ยตัวละครของเอเนลนั้นก็น่าจะได้กลับมาอีกครั้ง และถ้าเกิดว่าดูจากเนื้อเรื่องในตอนนี้ภาคต่อไปเนี่ย มันก็น่าจะเป็นภาคเอลบัฟซึ่งก็น่าจะไม่เกี่ยวข้องกับเอเนล เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเอเนลนั้นจะกลับมาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเรื่องราวในช่วงสงครามครั้งใหญ่ ที่หลังจากที่ลูฟี่นั้นได้เจอวันพีซและพวกเขานั้นก็ต้องทำสงครามกับรัฐบาลโลก และถ้าเกิดว่าเอเนลนั้นกลับมาด้วยเหตุผลนี้มันก็น่าสนใจนะฮะ ว่าเรานั้นจะได้มีโอกาสได้เห็นเอเนลแล้วก็ลูฟี่เนี่ย ต่อสู้ร่วมกันโดยที่เป็นพันธมิตรชั่วคราวหรือไม่ เพราะว่าก็อย่าลืมนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีพลังในการเปลี่ยนคนรอบข้างกลายเป็นมิตรได้ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเนื้อเรื่องในอนาคตนะฮะเอเนลนั้นจะกลับมาในช่วงเวลาสงครามเนี่ย มันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดและแถมในช่วงเวลานั้นก็จะมีโอกาสสูงมากๆนะฮะ ที่เอเนลแล้วก็ลูฟี่นั้นจะได้ร่วมมือกันต่อสู้นั่นเอง โอเคเลยเนื้อหาในคลิปนี้นั่นก็จะมีประมาณนี้จะเป็นการมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวเอเนลในอนาคตนะฮะว่าเขานั้นอาจจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้งก็เป็นได้ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ